อ่าสวัสดีครับผมก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงระบบพันธสัญญากันนะครับก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราต้องอธิบายก่อนว่า Astroworld เราเนี่ยจะมี story เล็กๆน้อยๆให้ผู้เล่นได้ได้เสพก่อนที่จะมาเริ่มเล่นนะครับแล้วหลังจากมาเล่นแล้วเนี่ยก็จะมี quest story ต่างๆเนื้อเรื่องต่างๆให้ได้เล่นแล้วผจญภัยกันไปแล้วก็จะเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อ่าทีนี้เรามาเจาะลึกเกี่ยวกับระบบพันธสัญญากันนะครับก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าตัวละครผู้เล่นเนี่ยเราคือมนุษย์นะครับตัวละครจะเป็นมนุษย์จะไม่ใช่เปิดมาปุ๊บมาเลือกเผ่านู้นเผ่านี้เผ่านั้นแบบในคลิปที่เราปล่อยไปคลิปแรกไม่ใช่ไอ้เผ่าเผ่าพวกนั้นอ่ะคือเผ่าของดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่มีทั้งหมดหกเผ่าแล้วเราอ่ะจะไปทำพันธสัญญากับเขาเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแบบนี้สมมุติว่าผมเนี่ยไปทำพันธสัญญากับซุดใช่ไหมครับซุดคือเผ่าก๊อตผมก็จะได้พลังของเผ่าก๊อตมาด้วยในขณะที่ผมยืมพลังหรือยืมร่างของก๊อตมาสู้ซึ่งก๊อตเนี่ยจุดเด่นของเขาคือเลือดเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูว่าเอ้ยแล้วแล้วการทำพันธสัญญาเนี่ยมันได้อะไรอ่ะผมจะอธิบายแบบนี้เมื่อสมมุติว่าผมนะทำพันธสัญญากับซุดใช่ไหมครับผมก็จะสามารถที่จะยืมพลังซุดมาได้และก็สามารถที่จะเข้าฟอร์มซุดได้เข้าฟอร์มก็คือว่ายืมร่างซุดมาต่อสู้ซึ่งในขณะที่ผมเข้าฟอร์มอยู่ใช่ไหมผมจะได้ค่าพลังที่บวกเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะจากเดิมอ่ะอย่างเช่นอาจจะได้ค่า Strength Agi Int Dex Luck อะไรแบบนี้แต่อันไหนมากน้อยก็เป็น detail อีกทีหนึ่งแต่ว่าให้รู้ไว้ว่าได้จะได้ค่าพลังเพิ่มจากเดิมมาด้วยในขณะที่เราเข้าฟอร์มแล้วก็จะได้ทักษะพิเศษของเผ่านั้นๆมาด้วยในขณะที่เราเข้าฟอร์มอย่างเช่นถ้าเอ่ออยู่ในอยู่ในฟอร์มของก๊อตหรือซุดเนี่ยเราก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นมาอ่ะอะไรแบบนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดคือฟอร์มแต่ละฟอร์มเนี่ยหรือการทำพันธสัญญาแต่ละดวงวิญญาณเนี่ยจะไม่ซ้ำกันนั่นหมายความว่าสมมุติว่าผมอะทำทำพันธสัญญากับซุดใช่ไหมครับจะไม่มีใครสามารถทำพันธสัญญากับซุดได้อีกจะมีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้จนกว่าผมกับซุดเนี่ยจะปลดพันธสัญญากันคนอื่นถึงจะมาทำต่อได้เพราะฉะนั้นใครไปทำก่อนก็ได้เปรียบได้เลือกก่อนเพราะว่าเราให้เลือกเลยนะครับว่าคุณจะทำพันธสัญญากับดวงวิญญาณตนไหนคุณเลือกได้เลยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันว่าการเข้าฟอร์มหรืออะไรเป็นยังไงนะครับอ่ะผมจะสาธิตให้ดูสมมุติว่าระหว่างที่เรากำลังต่อสู้อยู่หรือหนีอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เราสามารถที่จะตั้งคีย์ลัดนะครับแล้วก็กดเข้าฟอร์มได้ทันทีเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่อย่างนี้ผมก็คือสังเกตนะครับหลอดเลือดผมจากหนึ่งร้อยเป็นสามร้อยแล้วแล้วก็ให้ดูทางขวานะครับ Transform Time ก็คือว่าระยะเวลาที่เราอยู่ในร่างเนี้ยกำลังจะหมดลงอ่ะเดี๋ยวดูตอนหมดลง อ่า ซึ่งถ้าของจริงอะเวลามันจะไม่เร็วอย่างนี้นะ แต่อันนี้เรามาสาธิตให้ดูเราก็เลยเซตเวลาให้มันเร็วนิดนึงนะครับผมอ่ะเนี่ยคือระบบเข้าฟอร์ม เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆนะครับ ก็คือหนึ่งเผ่าที่พูดถึงเนี่ยเป็นเผ่าของดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เผ่าของพวกเรานะอ่าแล้วแต่ละเผ่าก็จะให้ทักษะความสามารถแตกต่างกันออกไปอยู่ที่เราเลือกว่าเราอยากจะ ทำพันธสัญญากับเผ่าไหน หรือตนไหนนะครับ แล้วก็ถ้า อ่าถ้าเราไปทำพันธสัญญากับ ซุดแล้วจะไม่มีใครสามารถที่จะทำพันธสัญญากับซุดได้ หรือตัวไหนก็แล้วแต่คือมันจะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น เว้นแต่ เกรดล่างๆ เกรดล่างๆเนี่ยอาจจะมีซ้ำบ้างเล็กน้อยแต่เกรดระดับ high อ่ะจะไม่ซ้ำเลยนะครับผมอ่ะก็ ประมาณนี้สำหรับระบบพันธสัญญานะครับอ่ะโอเคก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ระบบหน้านะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยทยอยมาอธิบายก่อนที่เซิร์ฟจะเปิดทุกคนจะได้เข้าใจระบบเป็นอย่างดี โอเคครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ